กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น หนึ่ง และรอง หก นะคะ ปรากฏว่างวดนี้เข้าทั้งเลขเด่นและเลขรองนะคะ เลขเด่น หนึ่ง เข้านอยพิเศษ สอง ตัวบน หนึ่ง สี่ ส่วนเลขรอง หก เข้านอยเฉพาะกิจ สอง ตัวบน หก สี่ และก็เข้านอยปกติล่าง หก สี่ เช่นกันนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งสายลูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขเจาะกันบ้างนะคะ กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ไปเมื่อวานคือเลข สาม สี่ อันนี้เข้าในส่วนของนอยพิเศษล่าง แต่ออกตัวกลับก็คือ สี่ สาม นะคะ สำหรับงวดนี้ตัวเจาะที่แอดให้ไปเข้าแค่นอยเดียวนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มเลขสามตัวก็ยังคงเฉียดไปเฉียดมาอีก แอดให้ ห้าหนึ่งหก ผลหวยนอยเฉพาะกิจออก ห้าหกสี่ ค่อนข้างเข้ายากนะคะสำหรับกลุ่มเลขสามตัวของหวยฮานอย แต่สังเกตดีๆ ไอ้ตัวเลขสามตัวที่แอดให้อ่ะ บางทีมันจะผิดอยู่ประมาณตัวหนึ่ง แต่อย่างว่าบางทีก็ดวงใครดวงมันเนาะ บางทีแอดให้ถูกสองตัวผิดหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เฉียดไปเฉียดมานะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงค่ะ ตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น แปด รอง เก้า ตัวเจาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สาม หก สี่ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก แปด หก และ เก้า หก ชุดสามตัว แปด สาม หก ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ แปด และ สี่ หนึ่ง หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ